มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วแพนด้าแพนด้าวิ่ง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 เร็วเร็วเร็ว คาบถ้วยมาทำไม กินเลย คาบมาทำไมเนี่ยฮะคาบมาทำไม เร็วเดี๋ยวตันมาแย่งนะ ตันอยู่ไหนตัน ตัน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  เอาเหมียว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 เอาเหมียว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  ต้องมาจุ๊บไม่ต้องมาจุ๊บ อ่า กินไหมเนี่ย เอ เอาข้าไปละ เอาไปเอาไปเอาไป ไม่ใช่กินอย่างนั้นให้กินไก่ แพนด้าไม่เอา อืม เจอไก่หรือยัง อันนี้มือกินไม่ได้จ้ะ เอาไปไหน อืมเจอแล้ว เจอไก่แล้ว มีเรื่องเล่านะคะ
แพนด้าก็เป็นสุนัขจรที่มาอยู่ที่สำนักงานนะคะ ตอนแรกเขาก็อยู่ที่พงหญ้าที่ในบริเวณสำนักงานเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขามาจากไหน ประมาณเดือนมิถุนายนปี หกเจ็ด นะคะ ตอนนี้เดือนนี้ก็มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว เขาก็หลบอยู่ในพงหญ้า แล้วก็ออกมาคุ้ยขยะ เราก็เลยเห็นว่า เอ้า มีสุนัขหลงมาจากไหน แพตตี้ก็เลยเดินตามดูก็เห็นเขาหลบอยู่ในพงหญ้า เสร็จแล้วก็เอาอาหารให้ ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าออกมา เขาก็กลัวคนตื่นคนมาก ก็เอาอาหารให้เขาทุกวัน กว่าที่เขาจะยอมออกจากพงหญ้านั้นนะคะ ก็ประมาณ สองเดือนเกือบสามเดือน แล้วเขาก็ยอมออกมาให้ ให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เขาก็มานั่งมานอนมาเดินอยู่แถวสำนักงานตามอาคารต่างๆ ก็จนแบบจับ จับได้ จับลูบหัวได้ จับตัวได้ แล้วทีนี้ก็มีเจ้านายย้ายมาใหม่ เจ้านายก็คือ อ่า เป็นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งของสำนักงานนี้ค่ะ เจ้านายสูงสุดของสำนักงาน เขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บริเวณบ้านพักสำนักงาน แล้วก็แพนด้าก็ไม่เคยเห็น แล้วก็เจ้านายใหม่เป็นผู้ชาย แพนด้าก็เห่า เห่าเจ้านาย เห่าแบบ เห่าจริงจังมาก เห่าตอนเดินไปเดินกลับจากบ้านพักไปที่อาคารสำนักงาน ทีนี้เจ้านายก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าสุนัขตัวนี้เป็นของใคร ทำไมเห่าจัง ก็เลยกลัวว่าจะทำร้ายคนอื่น ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้มาใช้มารับบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าแพนด้าอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว อาจจะต้องให้เทศบาลมาจับไป หรือไม่ก็ต้องหาบ้านให้อะค่ะ เพราะว่าแก้ปัญหาไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำยังไง บอกไม่ให้เห่า ตอนที่เจ้านายเดินผ่านก็จะพยายาม แพตตี้จะเดินไปข้างๆเจ้านาย แล้วก็ไล่แพนด้าว่าไม่ให้เห่า ไปดุไปบอกไปสอนว่าอย่าเห่านะ อันนี้เป็นเจ้านายใหญ่นะ เป็นเบอร์หนึ่งนะ ถ้าเธอเห่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เขาก็ ก็เขาก็เป็นสุนัข <laughs> เขาก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง เขาก็เห่า เหมือนเขาจะไม่ชอบผู้ชายอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะเขาไม่เห่าเลย ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาไม่เห่า แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยลักษณะแบบคนตัวโตๆหน่อยเขาก็จะตัวสูงๆ เขาก็จะเห่า เอาคาบไปอีกแล้วก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ก็คงต้องแล้วแต่ แล้วแต่เจ้านายและแล้วแต่คนอื่นๆว่าถ้าไม่ให้แพนด้าอยู่ก็ต้องหาบ้านใหม่ให้ หรือไม่ก็ต้องให้เทศบาลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจับ มาเอาไปไว้ที่อื่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถึงจะมาอยู่ไม่ถึงปี แล้วก็ตามประสาของคนที่รักสุนัขอะค่ะ คนที่รักสัตว์ คนที่ชอบสัตว์ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเราก็เอ็นดู เราก็สงสาร เราก็อยากดูแล เขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เราไง แต่เขาทำให้คน คนอื่น คนหมู่มาก คนเยอะ คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องตามนั้นน่ะค่ะ ถ้าจะให้เอาไปเลี้ยงที่บ้านแพตตี้เองก็ไม่ได้ เพราะว่าที่บ้านก็มีแฮปปี้กับแบรี่อยู่แล้ว ก็คงจะเข้ากันไม่ได้ เพราะแฮปปี้กับแบรี่เขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กเป็นพี่น้องกัน เป็นลูกของแคนดี้ อันนี้ถ้าเข้าไปทีหลังก็น่าจะมีปัญหาแน่นอน เหมือนตอนที่เอาอีคิวเข้าบ้าน ก็ทะเลาะกันก็ทำร้ายกันนะคะ ตามสัญชาตญาณเขาห่วงที่ห่วงถิ่นเขา นี่ก็ไปอยู่ใหม่ด้วย อันนี้ก็เป็นหมาเด็ก น่าจะยังไม่ ไม่ถึงสองปี เพราะฟันเขายังขาวจั๊วะเลย แต่ตัวแพนด้านะคะ ไม่มีเห็บหมัดเลยนะคะ พยายามที่แบบว่า เออ ลองจับลองลูบลองหาเห็บหมัดที่ตัวเขาก็ไม่เห็น แต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่ชอบคุ้ยเขี่ย แล้วก็เอาสิ่งของมากัดมาแทะเล่น คนอื่นที่เขาไม่ชอบก็มี ก็ ก็เข้าใจอยู่อะค่ะ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ มันก็เป็นสัตว์เนาะ มันก็ไม่ ไม่มีสมอง ไม่ได้คิดอะไรได้เหมือนคน เหมือนมนุษย์เรา <chuckles> เล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็จะมาแจ้งเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะกินอะไร ถ่ายรูปด้วยกันหน่อย แพนด้า มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็ว ถ้าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมีภาพมีคลิปไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่ด้วยกันนะ <chuckles> อืม หือ <chuckles> อ่า แชะ หนึ่ง สอง